กายของพวกเรานะคะ หลังจากที่เดินทางมาถึงก็เป็นการซ้อมอ่ามื้อที่สองเพราะว่ามื้อแรกเป็นการเล่นเวทไป มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองก็มาปรับเรื่องสภาพร่างกายเรื่องการอ่า jet lag อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยังมีเวลาเหลืออีกอยู่สองวันที่พวกเราจะต้องมาเตรียมความพร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะแล้วพร้อมไหม
พร้อมค่ะ ตอนนี้ร่างกายเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มากก็พยายามแบบรักษาไม่ให้มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวน เพื่อที่จะได้สู้ในวันที่สิบหก
ฝากแฟนๆนิดนึง
ก็ยังไงก็ฝากแฟนๆ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์และติดตามพวกเราวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้ ยังไงพวกเราก็จะสู้และทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็เป็นการปรับตัวของนักกีฬานะครับ วันนี้สำหรับเรื่องในสนามเองเนี่ยเราก็เพิ่งได้ลงช่วงบ่ายนะครับ ให้นักกีฬาได้สัมผัสเรื่องของเกมนะกับลูกบอลนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดผมว่าก็คงปรับได้เร็วขึ้น เพราะว่าจริงๆเด็กของเราเนี่ยก็คุ้นเคยกับสนามนี้อยู่นะครับ ในเรื่องของการที่เมืองนี้เรามาแข่งตอนชิงแชมป์โลกครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะเตรียมความพร้อมในการแข่งขันกับทีมต่างๆนะครับ ต้องต้องลงรายละเอียดให้ให้ละเอียดขึ้น